สนับสนุนข่าวโดย
ถ้าคุยเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ต้องถาวรอะไหล่ถ้าจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ต้องถาวรอะไหล่เท่านั้น พบต้นมะขามยักษ์อายุกว่า ห้าร้อย ปีที่ตำบลหินฮาวอำเภอหล่มเก่าลำต้นกลวงคนสามารถเข้าไปยืนอยู่ได้เมื่อให้ชาวบ้านจับมือกันและโอบรอบต้นมะขามต้องใช้ หกถึงเจ็ด คน ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีต้นมะขามขนาดใหญ่อายุหลายร้อยปีอยู่ภายในวัดศิลามงคลหมู่ที่สามตำบลหินฮาวอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้เดินทางไปตรวจสอบพบว่าภายในบริเวณวัดดังกล่าวมีลักษณะร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ยืนต้นหลากหลายชนิดส่วนใหญ่จะเป็นต้นมะขามโดยมีอยู่ต้นหนึ่งเด่นสง่าและแปลกกว่าต้นอื่นๆนั่นคือมีขนาดใหญ่ลำต้นกลวงโดยคนสามารถเข้าไปยืนอยู่ได้ สี่ถึงห้า คนเลยทีเดียวหากมองขึ้นไปจะเป็นภาพที่สวยงามแปลกตาเป็นอย่างมากลำต้นสูงประมาณ สามสิบ เมตรแผ่กิ่งก้านเป็นพุ่มรัศมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรโดยบริเวณโดยที่บริเวณลำต้นและโคนต้นมีพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนของผู้ที่มากราบไหว้นำมาวางไว้และปักไว้รอบๆลำต้นและเมื่อให้ชาวบ้านจับมือกันและโอบรอบต้นมะขามต้องใช้ หกถึงเจ็ด คนเลยทีเดียวนายพิทักษ์บุญแถมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลหินฮาวเล่าให้ฟังว่าวัดศิลามงคลตั้งอยู่ริมแม่น้ำพุงซึ่งจากคำบอกเล่าต่อๆกันมาว่าต้นมะขามดังกล่าวมีมาก่อนที่จะมีการสร้างวัดซึ่งลำต้นมีขนาดใหญ่ไม่ผิดไปจากที่เห็นปัจจุบันจึงคาดว่าต้นมะขามดังกล่าวน่าจะมีอายุราวห้าร้อยปีเมื่อก่อนลำต้นไม่ได้กลวงขนาดนี้เป็นเพียงซอกหลืบจำนวนมากและได้มีงูขนาดใหญ่จำนวนสองตัวเลื้อยเข้าไปอาศัยอยู่ชาวบ้านเกรงว่าจะเป็นอันตรายแก่พระสงฆ์จึงได้จุดไฟเผาจนเป็นโพรงกลวงดังที่เห็นในปัจจุบันโดยคนสามารถเข้าไปยืนอยู่ได้ สี่ถึงห้า คนเลยทีเดียวส่วนลำต้นได้มีการวัดและบันทึกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขนาดเส้นรอบวง แปดเมตรสี่สิบ เซนสำหรับวัดศิลามงคลเดิมชื่อวัดหินฮาวมหานิกายตั้งชื่อตามหมู่บ้านและได้รับวิสุงคามสีมาตั้งแต่ปี สองพันสองร้อยเก้าสิบ ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ กองทัพธรรมภาคอีสานได้นำคณะสงฆ์ธรรมยุตมาประจำที่วัดและเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายธรรมยุตซึ่งมีหลวงปู่ชอบฐานสโมและหลวงปู่หลุยจันทสาโลรวมอยู่ด้วยและตั้งชื่อให้เป็นมงคลและสอดคล้องกับชื่อหมู่บ้านหินฮาวโดยหินหมายถึงศิลาจึงตั้งชื่อว่าศิลามงคลหมายถึงหินอันเป็นมงคลอุโบสถหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นแม่น้ำพุงคาดว่าเป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรไปมาในขณะนั้นสำหรับพระประธานมีพุทธลักษณะคล้ายหลวงพ่อใหญ่วัดตาลจึงคาดว่าน่าจะสร้างในสมัยเดียวกันส่วนอุโบสถได้มีการปรับปรุงมาแล้วถึงสามครั้งแต่พระประธานก็ยังประดิษฐานอยู่ที่เดิมไม่ได้เคลื่อนย้ายแต่อย่างใด และนอกจากนั้นภายในวัดยังมีสิ่งที่น่าสนใจควรค่าแก่การศึกษาอีกมากเช่นตู้เก็บพระไตรปิฎกจะมีลวดลายคล้ายกับคนแคระที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจึงน่าจะมีความเกี่ยวข้องในด้านยุคสมัยรวมทั้งยังมีใบลานจารึกคล้ายๆภาษาขอมหรือภาษาบาลีซึ่งน่าจะมีการอ่านหรือแปลความหมายเพื่อเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์หรือแหล่งความรู้แก่คนรุ่นหลังโดยในขณะนี้ได้ประสานของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลหินฮาวเพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาวัดเป็นแหล่งศึกษาและท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมต่อไป